น้องสาวยังจำได้ไหม
มือเธอทางนี้ ขึ้นรถ คุณหลับ
มาแล้วครับเขาก็สูงๆแล้ว
เออ
ส่งเสียงดังๆหน่อย น้องฟ้าอุราวันหน่อยครับผม
ได้กันมาได้ยังคุณครู
ตอนนี้ฟ้าเดินทางไกลเลยทอด
ไม่หญิงคะทางการ
โอ้ หา คนดีที่อยู่บ้านเรา ด้วยเบอร์โทรเก่า น้องสาวยังจำได้ไหม
มือถือเครื่องนี้ ไม่เคยลบชื่อพี่ชาย ขึ้นรถจากบ้านเราไป เบอร์ไว้แต่ไม่โทรหา
ถึง ก็เป็น คิดถึง คนทางบ้าน ทอฝันทุกครั้งหลับตา
บ้านเราที่รู้ แต่โทรก็ลอยเลย มีใจ ชายโทร ให้รู้ว่ายังคงห่วงใย
อยู่ทางที่ ที่บ้านเราคนแรก
เจ้ายังแต่แล้วน้ำใจ
มีคนดูแลหรือเปล่า
น้องทำกับข้าวเที่ยวส่งกันไม่เคยดูแล
หากคุณได้
จ้า ที่วางใจได้
อีกไม่นานก็คงกลับมา
บอกใจ ไปทุกทาง
น้องสาว
ขอเพียงที่โทร อย่าให้ต้องรอ
เช้าเลย
ไม่รู้ว่ามีหลายเบอร์หรือเปล่า
ว่าใช่
บ่เสือ
มาจากบ้านเรา โทรศัพท์เลย โทรศัพท์ ไม่โทรแก่
เอายืมโทรศัพท์เพิ่นโทรไปกับไปหาเพิ่นเลยหนูไป
ขอเสียงพี่นะขอเสียงพี่นะ
เออ
ดูจากที่ ที่ บ้านเราคนแรก
เป็นคน น้องยังไม่แลน้ำใจ
มีพ่อและแม่ มีคนดูแลหรือเปล่า
ของท่าน เที่ยวส่งท่านให้ใครดูได้ เรื่องนี้บางใจให้
อีกไม่นานก็คงจะ
บอกที่ไร ไปทุก
สาว บอกผมเป็นรอ
อย่าให้ต้องรอต้องเหงา
จะไม่
เมื่อมีหลายมารู้
ลองใช้ มาจาก สาวดอกหญ้าคืออรไทย ส่งลายไปให้ จากหัวใจ
ผู้ใด
ไผ่พงศธร
เออ ใครไม่ได้เลยฟังนะ โอ้ย
ขอบคุณครับ
เลิศ
สดชื่นเลย นางฟ้ายาววันใหม่
เพิ่งร้องคู่กันงานแรกก็จะแบบนี้นะ
ขอบคุณนะคะ
รอดู
ขอบคุณ
เอาสินะครับขอทายสักหกสักภาพหนึ่งกันแล้วกันแบบว่าพี่น้องแฟนเพลงเขาถอดได้ไหมครับ
งานต่อไปนะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหม โอเคหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
เย้ อ่ะยังไม่ต้องทายครับ
เดี๋ยว
พี่ต่าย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 เอากล้องพี่เต๋าถ่ายพี่ต่ายเอากล้องพี่เต๋าก่อน
โอ้ของผู้ใดแล้วเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีครับเอาหนึ
พี่เต๋ากดให้หน่อยกดให้หน่อยกดให้หน่อยค่ะ
่ งสองสาม
เย้
ขออีกกล้องหนึ่งครับ
ของผู้ใดเนาะเนี่ย
อ่าของใครครับแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของผมขออนุญาตนะ
ไอ้กล้องนึงเออ
โอเคขออนุญาตกล้องนี้ครับหนึ่งสองสามเย้ ขอบคุณครับยังมีเพลงเพลงหนึ่งครับเป็นเพลงประกอบละครในประเทศนี้เนาะ
เย้ แมน
นะครับเป็นเพลงประกอบละครเขาบอกว่าคนมักตัวต้องฟังเพลงนี้
แซ่แซ่
อ่าเต้นได้ขยับได้เลยครับ
จ้า ขอเป็นละคนดาวจะลันฟ้า
เสียงครับโคเปนเฮเกนเลย สวยที่สุด สูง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 
จับเจ้าปุ๊บใส่มือ เจ้ามาหลอกเจ้ามาตัวเจ้ามาต้ม เป็นบ้าห้อง คิดที่ต้มยังได้ก็มา
ดังดังที่สร้างว่าไป สุดหัวจังใดก็ตั้งใจมา
ถ้าจังตอนนี้บ่ตั้งใจมา
ไอ้ก็ยังว่าเพียงแค่ว่า
แค่ตัวแบบเก่าๆฉันคงเอาและที่เราไปก่อน ส่งแค่ไหนว่า เราคงอ่อนเธอละทั้งยังหา
ที่เดินมา ผมไม่ข้ออ้างอยู่หลายทางไป
จังกับว่าเสื้อ
ได้โปรดวางใจ
แล้วจังสิเก่าที่ไปตั้งหลาย
ที่เราบาดอายแค่แค่ โอ้
ใจบ่ได้ยังไว้ใจบ่ได้
เอาขึ้นมา
ใจ
เอาขึ้นมา
แจ้งตำรวจมาจับที่เขาคุก
ใจเย็นๆกันเด้อ
สุดท้ายก็สิยอมแพ้ บอกมันที่ชาย สุดท้ายก็ยอม มันหักใจ
ตลอดตลอด
กุหลาบดอกนี้ คอยรักมากๆ นี่ครับ สูงสูงหน่อย เสียงคนไม่ได้แก้แล้ว
เอฟ ซี ใจเย็นๆเด้อ
จับเขาคุกที่บ่ จับลงหลอกเมียร้องไห้ จับเอาคนหลายใจ จับเอาไว้บ่ให้เป็นตัวเป็นตา
ที่ผ่านเจอคน แต่จริงใจคนเดียวคือเจ้า ที่ทุกความว่า แต่ใจมันบ่รู้ตัว ยังบ่ฟังตัวตัว รู้ว่าได้แค่ โอ้
ใจบ่ได้ยังไว้ใจบ่ได้ หัวใจรักเธอ เป็นให้น้ำเจ็บเป็นให้ได้ตำรวจที่แจ้งตำรวจมาจับที่เขาคุก
หากน้องให้ทัก สุดท้ายก็สิยอมแพ้ บ่แม่นผู้ชาย แต่สุดท้ายก็ยอม มันหักใจ
โอ้ ยังกระโดดสิล่ะ
หักหลายแห้งหลายหักปลาแตงแห้งปลาตาครับ แห้งปลากล้วยทอด
โอ้
แม่เราสามารถกินกล้วยทอด ขอเสียงหน่อยมา แต่ตัวซื้อไหนได้ซื้อไหนได้ ครับผม
เอ๊ะ
สวดสวดนะ วันนี้ขอบคุณทุกคนทุกคนที่มาให้กำลังใจเนาะขอบคุณเจ้าของไหมครับ
ได้ ค่ะ
อยากดูน้ำเดินๆนะครับแต่ละมือบางอย่างท่านต่อ
โอ้ยปวดแขนมากเลย
แมนค่ะ
ไปออสโลนะครับประเทศนอร์เวย์แต่สองเมื่อนี้ขอบคุณพี่น้องเลยนะขอบคุณสุดๆเลยเจ้าของสุดๆสิ่งเป็นทุกคนทุกคนนะครับพร้อมกับทีมงานนะพี่น้องนะครับและขาดไม่ได้เจ้าภาพใจดีขอบคุณ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณศักดิ์สุดหล่อหรือว่าเจ๊ศักดิ์สุดสวยนะครับ
ค่ะ อยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะขอบคุณพี่ศักดิ์หลายๆเด้อนะคะ
สุดๆในเจ๊ศักดิ์ผมนะ
เอ๊
สุดๆในพี่แต่นั่นนะขอบคุณพี่ต๊อบด้วยนะครับแล้วก็เจ้าภาพทุกคนทุกคนด้วยทุกทุกท่าน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ขาดไปกับเพื่อนพี่น้องชาวโคเปนเฮเกน
อืม
นะครับน้องเมาการนาป้าไม่แต่กลับมาใหม่เกิดขึ้นที่มีโอกาสได้
ที่นี่เหรอที่นี่ประมาณ
รับโอกาสโอกาสที่ดี
เกือบเกือบตีสองแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับเมื่อนี้ไปมาสองมาสามครับ
ค่ะ
นะครับมีสายยาจริยานะครับสายยาจริยาผมก็จะดังนะ แต่ว่าที่ไหนว่าสิว่าทรงถ่ายก็เพลงอย่างนี้
โชคค่ะ
คนบ้านเดียวกันนะ
แม่ ไปใส่กันยังพากันขึ้นเดาแล้วพี่น้องเนาะ
นะครับ
แมนค่ะ มื่อนี้สาวใหญ่ นะคะ
ขอบคุณพี่น้องเด้อขอมือสูงๆนะครับคนบ้านเดียวกัน คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าแค่ไหนคนเห็นความสุข ยังมีคำตอบใจยังมีคำตอบใจมีคนมาสบายดีว่าให้กันเสมอ ไอ้สุดเกินเอาไปมาเป็น มันได้ จากรอเฮ็ดลงไป บอกกับสิ่งใจมันก็เป่าเอ็นมามาสู่การเมืองเราเมืองนี้เราเจอกันหัวหลากหลาย เป็นสิ่งใดที่โศกหลานโบราณใจยังไงดี คนบ้านเดียวกัน ดังๆ มีความสบายดีให้กันเสม ขอบคุณนะครับส่งเสียงนะครับ
วันนี้อยู่ไกลลำโพงเสียงไม่ชัดลงภาพไปก่อนนะ
ขอบคุณครับ เสียงคนบ้านเดียวกันครับ ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเด้อ ขอบคุณครับครับ
ยืนยืนข้างเวทีไม่ได้ใกล้ลำโพงเสียงเลยไม่ได้ยินนะคะ
ถูกต้อง ยินดีด้วยสุดสุดต้นนะคะโอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ
แต่ก่อนที่จะกลับวันนี้ขอเอาสักลูกครับสามคนเลย
อ้าวหันหน้าไ
นี่
เอา
ป
อ่ะ
หนึ่งสองสามเฮดังๆเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งสองสามเย้ สุดๆเลยของเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณครับเมื่อนี้ที่ของมาฝากที่ของมาฝากคือพี่เสือนะครับไทยพงศธรนะครับสองร้อยห้าสิบคน
เสียงดังจังเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะครับดูด้านทางไงเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันตั้งแต่เสือที่ดาวแล้วก็
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูใหม่นะที่งาน
สองร้อยห้าสิบที่กันพร้อมกับถ่ายรูป
ใช่ใช่
ออสโลนะ
นะครับที่สาวใหญ่ถ่ายรูปนั่นกันนะครับ
เพราะวันนี้
ใช่ค่ะ
ขอโชคดีนะครับเป็นสิ่งที่ผ่านตรงนี้เพื่อจะในการกันด้วยเนาะ
ไลฟ์แบบไม่ค่อยได้ยินเสียงเพราะว่าไม่ไม่สะดวกจริงๆค่ะ
นะครับ
แมน
ให้ดูภาพบรรยากาศไปก่อนแล้วกันเนาะ
ประกอบบ้านไว้พอกันเฉพาะสุดตรงนี้ยังมีดีเจเราดำเนินการต่อนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
Welcome, my friends. The Knights of the Night System. The Knights of the Nights. Open your heart and your mind.
เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปหลังเวที
Move to the rhythm and dance into your own beautiful reality.
ถ่ายถ่ายพี่ต่ายข้างหลัง
Feel free and expect the unexpected.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังเวที
We start in ten, nine, eight, seven, six, five, four,
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเดินเข้าไปนะคะแป๊บหนึ่ง
three, two, one.
D J
Now,
D J
Yo, before we get started, I want to know one thing. What's up?
I want to know one thing before we get started, y'all.
โอเค โอ้ย
ลืมพนาพี่ตัด
นี่ค่ะ เขาไปตามมาข้างหลัง
จะได้จะมาซื้อเรา
อะไรอ่ะ
แล่นต่อไปเลย
อืม
โอ้ยผมขอโทษผมลืมพนาว่า
ลำโพงแบบ ลำโพงเสียงดังจะไปบอกอย่าง
อุ๊ยไลฟ์ก็ไม่ได้ยินนะลำโพงมันอยู่คนละนี่
ไม่รู้เรื่องเลยแบบ
บ่แม่นคนมันบังเมดคนบังหมดที่ทั้งหมด
เบ้าอีหยังอะนะ
โอเค ทักทายค่ะ ขยับไปหน่อย
โอ้
มันเจอมันเก็บไม่ได้
ก็ จบคอนเสิร์ตแล้วครับจบคอนเสิร์ตแล้วนะ
ครับผม
พรุ่งนี้เรา
ครับตอนนี้
ป้าดผู้ใดเบิงผู้ใดเบิง
ที่ไหน เยอะเลย ไม่เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านเราเจ็ดโมงเช้าแล้ว
จบคอนเสิร์ตแล้วแต่ว่าแต่ว่ามื้อนี้ก็ม่วนครับม่วนแต่มื้อนี้ไปไปออสโล
โอ้ย เขายังซืนดีดดิ้น วันนี้ออสโล
นะครับออสโลต่อ
ออสโลด้วยจ้า
มือ <laughs> แต่กับม่วนครับขอบคุณพี่น้องชาวเดนมาร์กเด้อแล้วก็ส่งกำลังใจไปถึงพี่น้อง
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ออสโลเนาะ
แฟนเพลง
พรุ่งนี้
บินแต่เช้า
มีความสุขหลายค่ะ
ประมาณสี่โมง โอเคครับ
สิบโมงเช้าบิน
เมื่อยบ่เมื่อยมันบ่ดมจะดม
เขาบอก อ๋อ วันนี้เพลงเพลงคู่ลืมนิดหน่อยไม่เป็นไร วันแรกวันแรก
บ่ได้ลืมครับ แต่ว่า จำบ่ได้ครับ
<laughs> มีคนบอกว่าชุดสาวแย่สวยสวยมาก
เนี่ย
สวยมาก
เปลี่ยนลุคใหม่โอเคไหมอ่ะ
เอ้ย
<laughs> สวยดี
โอเคครับบ๊ายบายหลับฝันดี
อ่ะบ๊ายบายนะคะ
มีความสุขครับผม
เราอ่ะเราอ่ะเรา
เราอะต้องไปนอนแล้ว แต่เขาอะสว่างแล้ว
อ๋อ ก็เริ่มตื่นแล้ววะ
ทางโน้นต้องบอกว่า
โอเคครับส่งชุดพวกเราเข้านอนนะครับ
ใช่ ให้ ขอไปนอนก่อนนะคะ
โชคดีนะ
ทำงานอย่างมีความสุขเด้อ
ป้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันออสโลบ๊ายบายไปค่ะเดี๋ยวเราเตรียมตัว
ให้กำลังใจกำลังใจ จ้า
บ๊ายบายแล้วนะ
เสาร์เหรอพรุ่งนี้วันเสาร์ที่นู่นอ่ะ
ใช่ค่ะ
วันหยุดอ๋องั้นก็นอน
เออ รู้
พี่หนุ่มครับ บอกนะฝาก
ลืมมือลืม